อันนี้ธรรมชาติสรรสร้างมาโดย การทำของคน
แล้วมันจะมีน้ำเขียวอึ้งอึ้ง ที่ สวัสดีครับผมก็มา รีวิวอะไรนะ อะไร ที่มันเป็น
ครั
ตัว
วสว่าง
แล้วก็มี น้ำเขียวๆอยู่
ครัวสว่าง
มันจะมีลูกออส
อำเภอหนองเรือ
มันจะมีลูกออส
จังหวัดขอนแก่นลูกออส ลูกกบนะ อยู่ในน้ำนี่เหรอ
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
บุ้มบุ้มบุ้ม
หนูคิดว่านะมันจะมีตัวอะไรโผล่มาอยู่ในน้ำแน่ๆ
<laughs>
แล้วก็มีน้ำพุ
ไม่เห็นตัวปลาเลย น้ำพุ
มีแต่ลูกออส เฮ้ยนั่นไงว่าลูกออสนั่นน่ะ
มาแล้วเหรอ
เอาใส่ละ
หายไปแล้ว
ไปแล้ว เมื่อกี้หนูเห็นมัน เขาต้องมองซ้ายมองหัวดีๆมันจะมีตัวอยู่
ธรรมชาติคนสรรสร้างขึ้นมาโอ้ อันนี้ทำครัวสว่างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น นะครับ
แล้วมันจะมี สะพานต้นไม้อยู่ไม่ให้เราตกได้
ไม่ให้ตกอ๋อ มีสะพานไม้
แล้วเราก็ มีที่เรือ ที่มีเรืออะไรก็ไม่รู้ มันจะมีเรืออะไร อยู่แล้วมีจักรยานใหญ่มาก
จักรยานล้อใหญ่
ล้อใหญ่มาก ดู มีสวยแล้วก็มีไฟ
หันหน้ามานี่ดิ
สวยมาก ให้เชิญรับฟังครับ ยังไม่จบ
<laughs>
แต่ว่า มันก็มีไฟสีฟ้า
ไฟสีฟ้าโอ้แจ่มมากแจ่มมาก แจ่มอีดีไฟสีฟ้า
แล้วเราก็มี
เดินดีๆจะเอาชีวิตรอดได้ไหมเนี่ยตกน้ำไม่รอดนั่นน่ะ
เราก็เดินแบบ
เดินดีๆนะ
เดินไปตรงนี้
<laughs> โดดมาทางนี้นะ จะตกแล้วโดดมานี่ โดดมาหาพ่อนี่
เดินทางมาแล้ว
เออ
เอาแล้ว
เรียบร้อย
เย้ผ่านได้แล้ว
พาได้แล้ว
ถ้าเราเดินไปถึงตรงนี้
บรรยากาศสวยงามครับ โอ้โห มีแพด้วยมีแพ ในน้ำ บนน้ำ แพลอยน้ำ
จ้ะ
ครัวสว่าง อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
พ่อ
ครับ
เต่ามันกินเลย เต่ามันกินเลย
กินผัก
กินผักเลย
ผักบุ้งหลงเหลง
ฮะ
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
แล้วก็ายอะ
กระต่ายตื่นตูม
กระต่าย
กินหญ้ากินผักผักบุ้ง
แล้วก็นกยุงอะ
นกยูงกิน ข้าว
ค่ะ
กินผักกินผัก กินข้าวเมล็ดข้าวกินข้าวโพด
แล้วก็กิน
กินผัก
ตัวอะไรลิงเอาไม่ใช่
ลิงกินกล้วย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอะไรวะ นั่นหมูป่าหมูป่า
หมูป่า
หมูป่ากินอะไร
ฮะ
กินอะไรหมูป่า
กินขี้เอาไม่ใช่ <laughs> กินหัวอาหาร
เนี่ย
<laughs> กินหัวอาหาร
กินหัวอะไร
กินรำ
กินลำ แล้วก็
กินน้ำกินนม
หมู เฮ้ย
ครับ
มันมีตัวที่หนูไม่ชอบดิ
คือ
ไอหมูป่าตัวนึงอะ สีม่วงๆนะไม่ใช่หมูป่าไอตัวนั้นนะ ไอตัวสีดำๆนะหมูป่า แบบหมูป่ามันอยู่ในน้ำอะ
อืม
มันมีน้ำเล่นอะ
อืม
แล้วก็กระต่ายแอมอะแล้วมันอะยิงตะกร้าหนูไปหมดเลยพ่อ
ตอนไหน
มันยิงตอนหนูเปิดมาทีเดียว เอาตะกร้าหนูไปเลย
ที่ไปดูกับแม่นะ
เออ
ครับตัว ครับ
ครับ
<laughs>
ครับ ครับ ครับ
หลบทำไมพอละ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ระวังหัว <laughs>
ไปแล้ว